กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนอีกเทีนึงครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าตลาดมหาชัยครับ ก็อยู่แถวๆหน้าท่าเรือมหาชัยครับท่าเรือข้ามฟากทางหลังผมนี่ก็สิแม่นสวนสาธารณะครับ มาเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ โอเคครับเขาก็มาเข้าตลาดฟังทางนี้ครับ ตลาดมหาชัยกสีคล้ายๆกับ ตลาดแม่กลองครับกสิมีอาหารสด อาหารทะเลขาย มีปูม้า มีร้านขายกระเป๋าร้านทอง โอ้ ตอนนี้ก็เกือบสิห้าโมงแล้วครับพี่น้อง โอ้ห้าโมงหนึ่งนาทีแล้ว คนก็เริ่มเบาบางครับ จากตอนมือเว้นนี่ร้านบางร้านเพิ่นกับหุบห่มเพิ่นกับปิดไปแล้วโซนนี้ก็สิเป็นโซนอาหารสดครับพี่น้อง มีเบิดครับปลาเก๋าปลาทูกุ้งปลากระพงโอ้เป็นแซ่บให้ปูม้าหลายอย่างหลายแนวครับ อันนี้จะเป็นร้านพวงมาลัยร้านสังฆทานครับ
แกงทอดมันหอยนางรม
ร้านสังฆภัณฑ์นี่อันนี้ก็เป็นร้านอาหารแห้งครับขายปลาอีหื้อครับ ทั้งพี่คือกันครับ โอ้คือเป็นแต่แซ่บแท้
ชาอะไรดีครับ อันห้าสิบบาท
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับปลา
หยิบชิมได้หมึกสามรสพี่ออกหวานออกเค็ม
หมึกสามรส อ๋อ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ
หยิบได้เลยครับพี่หยิบเอาเลย
นี่ครับข้าเจ้าให้ซิมครับ ซิมเบิ่งครับหมึกสามรสอืมแซ่บครับ หวานมันเค็ม อ่ะ เอาจากถุงกันครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเงินปิวไปแล้วห้าสิบบาท กับการซื้อหมึกสามรสเนาะ อืม เอามากินเล่นก็ได้ เอามากินกับแกล้มเราก็ได้ <laughs> หรือว่า เอาไว้กินกับข้าวก็ได้ครับ หรืออาจจะเอาไปประกอบอาหารอย่างอื่นก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดไปละ ถือว่าแซ่บดีครับ ผู้ใดที่มาเยี่ยมเยียนตลาดมหาชัยแล้ว ผมก็แนะนำให้ซื้อนะครับ นี่ครับหมึกสามรสเนาะ นอกจากนี้ก็มีปลาทูมันปลาทูเค็มปลาทูปลากระพงปลาเก๋านะครับ แล้วแต่คนที่เลือกครับหวายแต่ว่าต้องระวังรถด้วยครับ เพราะว่ามันเป็นถึงทางรถตลาดทางคนเดินพร้อม โอ้ รถคือหลายแท้ ผมเสียวดากครับพี่น้อง อ่าขออนุญาตปิดซอยหอยตามไปเด้อ ทางฟังทางขวาพี่ก็สิเป็นร้าน คือกันนะของแห้ง เพิ่นสิอยู่เป็นโซนเป็นโซนครับ โซนที่แล้วก็สิเป็น โซนอาหารสด พอมาโซนนี้เพิ่นสิเป็นโซนอาหารแห้งครับ โอ้มีปลาอินทรีพร้อมครับพี่น้องปลากุลาโอ้เอาไปล้มควันคือแซ่บแท้ เดินไปเรื่อยๆ โอ้มองนี่เป็นสถานีรถไฟมหาชัยครับแต่ว่าผมบ่ได้ไปตอนนี้ดอกเดี๋ยวเขาไปล้อต่อกัน แต่สิพาพ่อแม่พี่น้องไปรอพร้อมแล้วครับ ลองย่างไปต่ออีกจักหน่อย ให้ตายเถอะผมเนี่ย มักสิมาย่างตอนตลาดไว้ตลอดเลย แม่นว่าไปขึ้นรถไฟกะรับสิบ่ทันรถไฟครับ โอ้ชีวิตนี่มีแต่ความเร่งรีบแล้วก็อยู่อยากใจจริงๆ ทั้งผลก็คือสิบ่มีหยังแล้วเนาะครับพี่น้องก็สิมีร้านขนมเปี๊ยะครับ ป่ะกลับ โอ้เบื้องนี่ก็มีครับพี่น้องเป็นอาหารสด เอาลัดเข้าหมองนี้ละ ขั้นตอนต่อไปผมก็สิไปซื้อตั๋วรถไฟเที่ยวห้าโมงสามสิบห้าเพื่อ ไปวงเวียนใหญ่ครับเพื่อที่สิเข้ากรุงเทพต่อไป โอ้คนต่อแถวกันซื้อหลายหลายครับพี่น้อง ข้างๆทางตะวันตกฝั่งนี้ ก็สิเป็นทางไปของน้ำครับ ยามมาจากทางสถานี ฝั่งนี้ก็สิเป็นร้านขายเสื้อผ้าครับพี่น้อง เพิ่นปิดไปแล้วละ มิดจีรีเลย บางร้านก็ยังเปิดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มทยอยปิดแล้วครับ สำหรับผู้ใดที่ว่าสิมาเลือกเสื้อผ้าเสื้อแพรนุ่ง ก็มาสนเสื้อผ้านี่เลยครับ โอ้เจ้าถิ่นครับพี่น้อง <laughs> ปิดร้านแล้วต้องมีคนเฝ้า ไม่ได้มีแค่ร้านขายเสื้อผ้าอย่างเดียวครับ อ๋อมันนี่ก็มีศาลเจ้าพ่อเสมาพร้อมครับ มีร้านขายกระเป๋าขายกิฟต์ช็อปขายยังก็ว่ากันไปครับ ฮะ คือสุดสำนันละครับ เอาละครับพี่น้องเบื้องต้นบรรยากาศ การย่างชมตลาดมหาชัยก็คือสิมีประมาณสำนีแหละเนาะ มาที่นี่ เหลือเวลาอีกสิบกว่านาทีนะครับก็สิขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ารถไฟขาเขาอยู่ครับ ที่สิมาจากทางวงเวียนใหญ่เนาะครับ เพราะหลังจากที่ว่าเข้าจอดที่สถานีรถไฟมหาชัยแล้ว เขาก็สิได้ทำการขึ้นแล้วก็ กลับไปที่กรุงเทพครับวงเวียนใหญ่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีสำเนียงครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ